สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมข่าวกีฬาเดลินิวส์นะคะ ในโอกาสที่มารายงานข่าวการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่กรุงเนปิดอว์ประเทศเมียนมาก็เลยถือโอกาสพาท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมานมัสการมหาเจดีย์อุปตาสันติค่ะ เลยก่อนที่ก่อนที่เราจะเข้าไปในนมัสการเจดีย์นะคะ เราจะต้องฝากรองเท้าไว้ที่ด้านนี้ก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ากันมาอยู่ภายในมหาเจดีย์อุปตสันติกันแล้ว ซึ่งภายในจะมีพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านนักท่องเที่ยวตลอดจนนักกีฬานะคะนิยมเข้ามาสักการะไหว้พระขอพรเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันค่ะ ด้านบนนอกจากจะได้ชมองค์เจดีย์แล้วเราก็ยังมีวิวสวยๆให้ได้ชมกันด้วยนะคะ อย่างเช่นวิวข้างหลังดิฉันนี้ วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ